สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะคะอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยไม่รู้ว่าเด็กสมัยใหม่เคยเห็นหรือเปล่าเนาะ เขาเรียกกันว่า Talking Dict นะคะมาจาก Talking Dictionary นั่นแหละเนาะ Dictionary นะคะคือพจนานุกรมเนาะหลายคนจะเคยเห็นพจนานุกรมที่เป็นเล่มๆเนาะสมัยนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะแต่ Talking Dict ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเนาะนะเดี๋ยวนี้จะใช้พวกแอปพจนานุกรมในสมาร์ทโฟนกันมากกว่านะคะในสมัยก่อนครูก็ใช้เนี่ยแหละ Talking Dict ตอนที่เรียนนะเวลาไม่รู้คำศัพท์ก็จะเปิดนะคะ มาดูกันเนาะพวกนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยชอนกีชอนจาพวกนี้นะชอนกีจะหมายถึงพวกไฟฟ้านะคะชอนจาจะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ electric อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันเนาะ ข้อนี้นะคะตอบข้อ4 ชอนจาซาจอนนะคะซาจอนหมายถึงพจนานุกรมนะชอนจาคือพวกอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะหรือคนไทยเรียกกันพจนานุกรมไฟฟ้าก็มีนะหรือจะเรียกกันแบบ Talking Dict เฉยๆก็ได้เนาะข้อ1นะคะชอนกีนันโลนันโลหมายถึงฮีเตอร์เนาะเพราะฉะนั้นชอนกีนันโลก็จะเป็นฮีเตอร์ไฟฟ้านะคะเป็นที่แบบเครื่องช่วยให้ความอบอุ่นนะในหน้าหนาวของแบบคนเกาหลีหรือประเทศที่อยู่หนาวๆเนาะข้อ2นะคะชอนกีผับสดผับสดหมายถึงหม้อหุงข้าวเนาะชอนกีผับสดก็จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ชอนจาชอลชอลหมายถึงสเกลตาชั่งเนาะชอนจาชอลก็จะเป็นแบบพวกสเกลอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นแบบดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราสามารถเอาของไปวางแล้วเขาก็จะมีตัวเลขขึ้นมาเลยว่าอะไรหนักเท่าไหร่กี่กรัมอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันข้อต่อมาเนาะ ข้อนี้นะคะเป็นรูปตะเกียบนะคำว่าตะเกียบเรียกว่าชอดการักนะคะ ข้อ4อันนี้คนสับสนกับข้อ3บ่อยเนาะชอดการักแปลว่าตะเกียบ ข้อ4สุดการักนะคะแปลว่าช้อนคนเกาหลีปกติเวลากินข้าวเขาจะใช้ช้อนกับตะเกียบเนาะสองอันนี้เอามารวมกันนะคะได้คำว่าซูจอซูก็มาจากสุดการักช้อนเนี่ยแหละจอก็มาจากช็อตการักตะเกียบนะคะ ข้อ1คาแปลว่ามีดข้อ2คาวีหมายถึงกรรไกรนะคะ มาดูข้อต่อมาเนาะ อันนี้เป็นรูปกาต้มน้ำนะคะภาษาเกาหลีเรียกว่าชูชอนจาตอบข้อ4เนาะ ข้อ1แนมบีแปลว่าหม้อข้อ2ชอบชีหมายถึงจาน ข้อ3โทมะหมายถึงเขียงเมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะเขียงใช้คู่กับมีดคำว่ามีดเรียกว่าคา ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้เนาะ อันนี้เป็นรูปแผนที่นะคะ ตอบข้อ3จีโดคำว่าจีจริงๆหมายถึงพื้นที่พื้นดิน โดหมายถึงรูปภาพนะคะรวมกันรูปภาพของพื้นที่ก็จะเป็นแผนที่นั่นแหละเนาะ อาจจะเคยเห็นจากคำว่าโทซอกวาน จริงๆแล้วโทตัวนี้เป็นฮันจานะคะคือตัวจีนน่ะหมายถึงรูปภาพนะซอแปลว่าหนังสือควานหมายถึงตึกหรืออาคาร อาคารที่เก็บรูปเก็บหนังสือก็จะเป็นห้องสมุด แต่คำว่าโทซอเฉยๆก็หมายถึงหนังสือได้นะคะ เพราะว่าซอแปลว่าหนังสืออยู่แล้ว โทหมายถึงรูป รูปหนังสือทั่วไปมันก็มีรูปอยู่แล้วเนาะนะคะ มาดูข้ออื่นกันเนาะ ทัลยอกหมายถึงปฏิทิน เมียงห้ามหมายถึงนามบัตร ยอกวอนหมายถึงพาสปอร์ตหนังสือเดินทาง ขอแถมให้บ้างนะคะคำที่เกี่ยวข้องกับชีเนาะ ซึ่งเป็นคำที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยและเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ก็คือคำว่าจีฮาชอล จีหมายถึงพื้นดิน ฮาหมายถึงใต้ เพราะฉะนั้นนะคะ จีฮาแปลว่าใต้ดิน จะตรงข้ามกับชีซัง ซังแปลว่าบน จีซังก็จะแปลว่าบนดิน จีฮาชอล ชอลหมายถึงเหล็กหรือโลหะ เหล็กหรือโลหะที่วิ่งอยู่ใต้ดินก็จะเป็นรถไฟใต้ดิน สถานีรถไฟใต้ดินจะเรียกว่าจีฮาชอลยอก หยอกหมายถึงสถานีนะคะ รวมกันก็จะได้เป็นสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก็จีฮาชึ่ง ชึ่งแปลว่าชั้น ก็จะได้คำว่าชั้นใต้ดิน จีฮาชิล ชิลแปลว่าห้อง ก็จะได้คำว่าห้องใต้ดิน โอเคนะคะ